มีรถมานะมีรถมีรถ
เฮ้ย
ตายหมด
โอ้ฉีดไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดไม่ได้
รถจะพังรถจะพังเก็บรถหน่อย
เฮ้ยตายตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
ล่วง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  ผู้หญิงอยู่ข้างหลัง
แตก
สวย ในรถคันนั้นมีมี เอฟ สองสี่เก้าไหมครับพี่เกม
ไม่มี
ในรถคันนั้นมีปืนไหมครับ
ปืนไม่รู้อ่ะ
เขาออกไปยัง
เออพี่เอาสำรองมา
บ้านอะไรวะผมสงสัยมากเลย โอ้โหแอดจะสุ่มเกิดอะไรขนาดนี้ เกิดหัวมุมอ่ะ
ไม่สร้างเดีย
เกิน ถ้าจะเกิดขนาดนี้โดดข้าม sector เลยไหม
พี่เกมเข้ามา ขึ้นบนหอ
ไอยพี่เวลพี่เวลยิงแบ็คด็อกเหรอ
อืม
ใช่เนี่ย ผมผมผม
มันมาเป็นแบ็คด็อก
มาแดง
เอากระบองมา
เจอศพเอง
มาวิ่งมาแล้วนะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมาเชเต้วิ่งมาแล้ว
ที่ไหน
มาไหน
ตรงไหน
บนเขาสไน
ไม่เหรอ
สไนก็มีน้อยอยู่อ่ะ
ผมอยู่คนเดียว
ตรงเอสขวาไปทางก้อนหิน
เดี๋ยวเดี๋ยว กางเกงขาวนี่ใครอ่ะ
พี่น้อย
พี่น้อยพี่น้อยวิ่งมาพี่น้อยวิ่งรอบมา
หาปืนไม่เจอ
ไหนมันอยู่ไหนน้อย
ไม่เจอเลยครับแต่ผมผมลองหา
เอ่อผู้หญิงมาด้วยคนไม่มีคนหนึ่งแล้ว
ไหนวะ
โหหน้า
ไหนไหนวะ
น้อยลงมาข้างล่างดิอย่าไปไปสูงมาก ขอพิกัดหน่อยได้ไหม
พิกัด
เห็นอะไร
เอ่อถ้าอยู่โรงโรงซ่อมสองอ่ะมันจะ
อ๋อเห็นละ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 
ตรงไหนอ่ะ
อ่าอุ้ยมันเล็กสไนอยู่นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนน้อยเดี๋ยวให้พี่มาดูให้ทิศทิศ S หนึ่งเก้าห้าทิศ S หนึ่งเก้าห้า
หินใหญ่อยู่ทางซ้ายมือ
อ่าเออ
ตองมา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 เอามาเอามาทางกูตอง
หลังหินหลังหินหลังหิน
อ่าอ่าอ่า หลังหินแล้วขึ้นมาอีกตัวนึง
ผู้หญิงอยู่ข้างหลัง
แตก
สวย
ทิศเดียวกันเลย
แตกหนึ่งสวย
แตกสอง
มีผู้หญิงข้างหน้าข้างหลังอ่ะ
ไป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 
มีผู้หญิงนะตามมาตามมาเชนเต้มาอยู่
ผู้หญิง ถอดเสื้อ
กลับไป
ผิวสีหัวหัวบอด
น้อยขึ้นไปเลยตรงต้นไม้อ่ะ มันเล็งปืนอยู่ไปทางซ้าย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 น้อยทางซ้าย ตรงหินน่ะตรงหินน่ะ
ผมไม่มีปืนนะ
หินแล้วก็
เออแต่มันมีปืนมาเก็บศพมันเลย
อ้าว
ลงมาถอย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 มา
ซ้ายซ้ายล่าง
อ๋อล่าง
นั่นแหละนั่นแหละ
รู้เรื่อง
ข้างบนข้างบน
มีแต่มันมี
ดูเหลือง
ตรงตรงตรงตองอ่ะตองขึ้นไปหน่อยเออตรงตองนั่นแหละ
ไหนอีกตัว
เอเคด้วยกระบอกเฮ้ย
ตัวอยู่ไหน
เลย
ตองข้างหลังบีกับตัวผู้หญิงอยู่ข้างหลังไหมเหรอ
ข้างหลัง
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เออหลังขึ้นขึ้นไปหลังเนินขึ้นหลังเนิน
หลังต้นไม้หน่อย
ขึ้นไปบนเนินนั่นแหละขึ้นไปแล้วมัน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 หลบไปทางซ้ายมันหลบไปทางซ้ายต่อขึ้นเนินปุ๊บหลบไปทางซ้ายนั่นแหละขึ้นขึ้นเนินไปหน่อยนึงขึ้นเนินไปโผล่โผล่หลังเนินอ่ะเออ
เฮ้ยเฮ้ย
กูหลังกูหลังกูไอ้ตอง
โอ้ตาย
มองตาย
แต่มองปืนไม่ได้มองคนเลย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
น้อยใจเย็นน้อยใจเย็นน้อยใจน้อยใจเย็นเอ้ยโผล่ยิง
โอ้โห
ยิงทะลุมาเลย
มันนอนอยู่เนี่ย
ไม่แต่นอนว่ะ
อันนี้อันนี้ใครเนี่ยฝากปืนหน่อยนะ
แตกอยู่ไม่แตก
สวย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 
ฝากฝากปืนหลังก็บอกนะลี่กิลี่ชมพู
เอาไม่เห็นว่ะพี่โทษที
อยู่ตรงไหน
เฮ้ยมันยิงใกล้ๆเองนะ
ใกล้ใกล้
นั่นใครยิง
โอ้ยเอ้ยเอออยู่ตรงไอ้ที่
ใกล้ๆผม
ท้ายๆเลยท้ายๆเลยท้ายๆเลย
ท้ายๆไหน
ไอ้ลงขาวลงขาวลงขาวสาม
อ๋อเจอแล้วมันลงเขามาไปลงเขามา
ใช่ใช่
ลงเขาจีนมาลงเขาจีนมา
เอาเอาตรงเขาไหนกันแน่
เขาสไนหรือเปล่า
เขาทนายสองตัว ลงลงมาโดมขาวแล้วโดมขาวโดมเกลือ
มาเชเต้อะมาเชเต้คนหนึ่ง
โลนคนหนึ่ง
เก็บเลยเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเก็บปืน
ไม่เห็นนะนะ
มันอยู่หลัง
มันอยู่หลังเลยพี่
ได้เวลาปิดไมค์แล้วนะ
ทำไมอ่ะอ๋อ
มันวิ่งกลับมันวิ่งกลับ
ได้ได้ได้เห็นแล้วเห็นแล้วชุด
ตรงถนนตรงถนน
อ๋อ
ชุดสูทอะ
พี่เกมช่วยยิงทีเห็น
เห็นผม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 เห็น
แตกแตก
สวย
โอเคมีอีกตัวหนึ่งนะ
โดมโดม
มีอีกตัวนึงนะอันนั้นไอตัวโล้น
มีตัวมีอีกตัวโดมเอ่อ
ไอตัวรถนะพี่ยิงแล้วชื่อเค
ขวาพี่อันที่หนึ่ง
มันลงมาแล้วใช่ไหม
ระวังระวัง
โอ้ยลงมาตรงหินแล้ว
เอามึงเข้าไปตายทีละตัวมันก็หวานเจี๊ยบมันดิ
ลงมาตรงหินไหนวะไม่เจอ
วิ่งมาเก็บเถอะไม่มีปืนให้เก็บ
แถวข้างถนนเลยพี่
ใช่ใช่
เจอละเจอละเจอละโอ้ยยิงทะลุยิงไม่ทะลุคนละตัวนี่หว่า
ละตัวนะไม่ใช่ตัวหัวโล้น
ไอ้เมื่อกี้กิลลี่
ของผมเป็นกิลลี่ไงที่ผมเห็น
มันอยู่ทางทิศนู่นนะสองห้าห้า
กระสุนอยู่
สองห้าห้าหลังต้นไม้
โอ้ยเชี่ยโอตักเป็นควยอะไรนักหนาว
เนี่ยเห็นมันกระโดดอยู่เสื้อดำปะเสื้อดำหัวแดง
แล้วก็กิลลี่ตัวหนึ่ง
อะไรล่ะ
อ่ามันถอยอยู่นู่นอ่ะบนเนินบนเนิน
บนเนิน
เนินที่พี่เกไปอยู่อ่ะทีแรกอ่ะ
เนินเต่าเหรอ
ใช่ใช่
ใช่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 ไถซ้อนหลังแม่งเลย
ใครใครอยู่บนโรงซ่อมอ่ะข้างบนอ่ะ
ยิงมันนั้นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวไอ้เหี้ยโดนยิงได้ไงวะ
มันมีสองตัว
ไม่เมื่อกี้ผมหลบได้รู้ว่ายิงให้หน่อยดิ
ที่ไม่เห็นว่ะ
อะไรวะเมื่อกี้กูหลบไม่โดนแล้วนะ
มันอยู่บนบนสันเนินได้เหรอ
สันเนินพี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ผมฉีกซ้ายไปนะ
เห็นวิธีกระสุนไหม
เห็นเห็น
เออเออเออผมโดนยิงผมโดนยิงอ๋อ
ใครเนี่ยของเราเหรอสอชุดอะ
ชุดส้มใครชุดส้มใครชุดส้มใครอะ
ผมโดนยิงผมโดนยิง
ชุดส้มนะใครอะที่วิ่งมา
ผมผม
ฮะที่คานอยู่นะ
เออ
เอาแล้วไปทำไมตรงนั้นนะ
ผมหลบอ้อมอ้อมไอเอนั่นไง
ก็มันอยู่ข้างบนนั่นไม่ใช่เหรอ
อยู่ตรงนั้นพอดี
ยิงอีกดอกพี่ยิงอีกดอกพี่จะตายแล้ว
ผมเอง
มีใครมีฟินิกยาหรือยาอะไรปะ
โอ้โหเฮ้ยมีเครื่องบินมา
เออมาอีกละทิศเดิมทิศ E
ทางทิศ E
อ่าแล้วอย่าเพิ่งยิงนะรอให้มันแบบจังหวะดีๆก่อนดูนี่มันจะมาไม้ไหน
จังหวะให้มันวิ่งแนวตรงๆอ่ะบินแนวตรง
อ่ามันมีคนโดดอะเด็ก
ไม่โดดไม่โดด อาร์ พี จี
เอาได้เลยมั้ย
มีคนเล็ง
ยิงเลย
เอาแล้วยิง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 ใส่รถเหรอเฮ้ย
ไม่ได้ไปยิงใส่รถนะ
เฮ้ย
บอกมันลงมานี่
เอากระสุนสองแสงยิงเลย
ใช่ใช่
เอ้าคือบินมันมันวาร์ป อ้าวตกเหรอตก
ไม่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 ตกนะ
อ้าวเหรอ
มันว้ามันว้าแถวบ้านเรา
โดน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 
เสียงอะไรใครยิงใครยิงปืนอ่ะ
มีคนตาย
ใครยิงปืนไหนอ่ะ
แล้วใครไม่เมื่อกี้มีเสียงคนตาย
มีคนตายมีคนตาย
เออมันบอกกู
เออ
เนี่ย
พี่เองพี่เอง
เอ้า
แล้วพี่ฟองเป็นอะไรตายอ่ะ
โดนลูก
ไม่รู้ค่ะ
หิวตายหรือเปล่า
ไม่หิว
โดนลูกบุ๋งตายโดนลูกบุ๋งตาย
ไม่หิว
โอ้โหมันยิงแม่นจังวะ
โดนลูกบุ๋ง
ระวังดูดูด้านล่าง
ใครอะ
ไอ้ที่นั่นแหละไอ้ที่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันโดดลงมาเหรอ
ที่ไหนอ่ะ
ดูด้านล่างด้วย
power power
ใช่ปะ underscore
ใช่ใช่ใช่
เอ้า
มันเล็งบ้านเรา
โอ้โหโหเอาจีเหรอ
ไอ้ตึงยังไงอยู่
คณะคณะคณะจะโอ้ฉี่ไม่ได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 ้
รถจะพังรถจะพังเก็บรถหน่อย
เฮ้ยตายตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
ล่วงล่วงล่วง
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 มาเด็ดเหรอพี่เอ็ม
เออ
ล่วงมันล่วง
เย่
ตาย
ของแท้ของแท้
ใช่ใช่ sniper กูเป็นไง sniper กูทำงาน
เอาเครื่องบินมันไปเอาเครื่องบินมัน
ระเบิดแล้วพี่ระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้ว
เก็บของ
เก็บลูกบงไป
รถเราอยู่ใกล้กันเกินไปแล้วเนี่ย
เออรถกูรถระเบิดว่ะ
เอารถกูย้ายก่อนดีกว่า
ต้องต้องสร้างใหม่แล้วแหละสร้างกับหลังคา
ต้องสร้างหลังคารถละ
ต้องสร้างลานจอดรถ
มาลงรถ
ลงจอดรถเนี่ย
มันมันจะพอไหมล่ะตอนเนี้ย
ไม่ไม่พอ
ฝันดีครับน้องพี่เกมฝันดีครับน้อง
นี่ไงศพมันอยู่นี่ไงผมเห็นแล้วเนี่ย
เออลองดูดิศพอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
เบื่อคนห้าวกินข้าวผ่าน
อุ้ย
แปดร้อยห้าสิบสี่มีสะดอดได้ปะสะดอดได้ปะ
สตอโอ้โห
แปดร้อยห้าสิบสี่
สีไม่มีครับพี่เอิร์ธ
ไม่มีใช่ไหม
เดินตัดหน้ารถ
มีกระสุนบุ๋งนะ
มันได้เอานี่
ไหนศพศพมันอยู่ไหนอะศพมันอยู่ไหนอะ
เนี่ยพี่เอิร์ธเดินไปเดินตรงไปเลยอ่านั่นแหละ
ได้เอาล็อกนี่
ล้างล้างเออ
เห็นแล้วเห็นแล้วมันเอาลูกซองมาเนี่ย
จบไม่ได้นะ
ค่ะ
ไม่ได้
ศพหายอะค่ะพี่น้อย
เออเดี๋ยวคนคนให้คนให้
อย่าให้รู้นะ น้องผมกรี๊ดเลยเมื่อกี้นะ
เท้าแตกเลย
น้องไอ้เหลืองออกไปยัง
ไปแล้วมั้ง
ไปแล้วนี่
น้องน้องไปแล้วไม่เป็นไรออก
เฮ้ยมีคนมีคนอ่ามีคนดักยิงข้างหลังบ้านตรงบ่อน้ำ
บ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำ
ลานกว้างลานกว้าง
ตรงไหนอะพี่
เสื้อส้ม
บ่อน้ำ
น่าจะปืนไม่เยอะครับเดี๋ยวลองต้องรอน้องเข้ามาก่อนน้องไปไหนไม่รู้
ตรงไหนอะพี่ที่โดนยิง แถวเมืองเหรอ
บ่อน้ำบ่อน้ำหลังบ้านบ่อน้ำหลังบ้าน
อ๋อบ่อน้ำหลังบ้านพี่เกมเหรอ
ใช่ใช่ บ่อน้ำธรรมชาติ
ทางโล่งอะทางโล่งอะโจ๊กเอ้ยเอ่อต้าทางโล่งเลยอะ
ถ้ามองจากบ้านต้ามาเข้ามาบ้านพี่
เห็นเลยเห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ต้องวิ่งเข้าไปใกล้อีกอ่ะ เพราะบ้านพี่ผมไม่เห็น
คนเดียวคนเดียวน้อง น้องคนเดียว
ชื่ออะไรวะ
พี่มัน เราได้รถมันมาไม่ใกล้กัน
นี่ครับรถแม่บ้านฝากรถแม่บ้านไว้ก่อน
ไอ้ตี ดี เอ็ม เอ็กซ์ เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าผม ไม่ได้อยู่ตีพี่เนี่ย
ของมันใหญ่ครับ
แหมเห็นแล้วนะแต่คือ
ให้ให้มันเยอะ
กี่ตัวตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียวค่ะ
ผมวิ่งข้างนอกนะผมวิ่งอยู่ถนน
เฮ้ยนอนอยู่ปะใครนอนอยู่กระเป๋าฟ้า
หรือเปล่า
พี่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 
เอ้า
อ๋อพี่เหรอ แล้วแล้วมันอยู่ไหน
พี่ยังไม่เห็นเลยติดปืนแป๊บเดียวเอง
ติดอันนี้
น้ำอยู่
ติดตามแต่ตามแอดเอสไปแล้วครับ ผมเห็นแอดจาวิทโดนทิ้งตลอดเลย
วิ่งไปนะ
เมื่อกี้เห็นตรงทิศอีอ่ะเจอเจอตัวมันไหม
น้องเขาลง ติดครับน้องติด
เป็นเอสไปอะดิโถ
ใช่ครับ
เอ้า
เอสแพร่เชื้อ
แต่ตัวหนูหายไปไหนอ่ะของหาย
ต่อไปต่อไปก็จะเหลือแอดจาวิทคนเดียวแล้วครับผมกระติบ
รู้หรือเปล่า
คนนู้นเขาก็เริ่มไปแล้ว
มีรถมีรถมีรถ มีรถมานะมีรถมีรถ
เฮ้ยเจี๊ยค้าง
นี่ของของ ของพี่
ตายหมด ตายหมด
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
หมดเหรอ
ลง
นู่นหินนู่นพี่ไก่นู่น
ตัว
อ๋อไอ
กระเป๋าหายหมดเลย
หน้าหน้านั้นใช่ไหมพี่หน้านั้นใช่ไหม
มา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 ที่ลงปูนหน่อยมาที่ลงปูนหน่อยพี่ยิงตายหมดรถเลย
ไปลงปูนไปลงปูนเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องตรงนี้
อุ้ยโอ้มันวิ่งมาทางผมเนี่ย
พี่เพียกอยู่ไหน
ข้างหลังนะพี่ไก่ตรงบ่อ
อยู่ทางวิ่งลงมาไอ้หมู่บ้านข้างล่างอ่ะหมู่บ้านขาวๆเล็กๆอ่ะ
พี่น้อยพี่น้อยครับพี่น้อยเอากระสุนบาเลตมาสักห้า
ชุดส้มอ่ะไอตัว
บาเลตมามาเอารถมัน
โอเคโอเค
มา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 เร็วๆมามามาเก็บปืนหน่อยมาช่วยกันเก็บปืนหน่อย
โอเคโอเคโอเค
ผมกำลังวิ่ง
พี่เกมเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งไปเดี๋ยวผมวิ่งไป
มาหน้าลงปูนเลยหน้าลงปูนเลย
ดีเอ็มเอ็กซ์เหรอ
เออดีโมอีเอ็กอะหมดหมดตี้กินยิงหมดตี้เลย
หนูกำลังวิ่งไปหนูเอาตัวเปล่าไปนะ
โอเคครับมาเอาปืน
ผมถอดกางเกงนะพี่เกม
อ่าอ่าอ่า
อยู่ใกล้บ้านพอดี
รีบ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 
พี่น้อยได้ Barrett ห้ามัน Barrett ห้าแม็กกับปืนปืน Barrett นะผมไม่มีปืน Barrett นะ
โอเคโอเคโอเค
หน้าลงปูนเลยเหรอพี่
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แว้นจักรยานมาก็ได้หรือแว้นมอเตอร์ไซค์ก็ได้
เดี๋ยวมาเดิมดักบ้านเราดิ
ไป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 วิ่ง
ตัวนี้ยังไม่ตายเลยตัวที่ยิงพี่กุ๊กอ่ะ
มันยิงผมไปเมื่อกี้เนี่ย
โอเคพี่เกมผมมาแล้วเออ
ตกใจหมู่บ้านเล็กๆที่จะลงไปทางเมืองอ่ะ
ต้าใช่ไหมที่วิ่งเนี่ยต้าใช่ไหม
ใช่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 
พี่ยิงพี่ยิงประตู
ผมกำลังเอาไปเลย
ให้ต้าขี่ไปเก็บในบ้านก่อนกัน
ศพใครตอนตรงเนี้ยศพใครเนี่ย
ศพเขามันทั้งนั้นอ่ะศพมันทั้งนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาปืนมันยิงเลยปืนเราเก็บไว้ยิง
โอ้ยแหลก
โอ้แหลกชิบหายเลย
รีบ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 มาเลย
โอ้ยค่ะกำลังไปครับ
พวกพี่รีบมาหน่อย
ถ้าก่อนแตกเราร้อยนัด
มันจะเลี้ยวนี่
ใครยิงอ่ะใครยิง
ยิงผมยิงผมยิงซอมบี้ยิงซอมบี้
พี่น้อยพี่น้อยรอเปิดประตูอยู่บ้านก็ได้
เร็วๆต้าเร็วๆยิงยิงรถยิงรถหน่อยกระสุนบาเลตอ่ะ
ไม่ใช่มาเลต
ปืนอะไรอ่ะ
ดากุนอฟดากุนอฟ
ยิงได้หมดแรงเหมือนกัน
ได้หมดแรงเหมือนกัน
เฮ้ย
ขอคนครบเลย
อ่าอีกสองนาทีเซิร์ฟฟรีเดี๋ยวผมบอกอีกตอนอีกนาทีกว่าๆอีกทีจะได้เพื่อหาที่หลบ
ยังแหลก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 
มันไม่มีปืนนี่หว่า
อะไรอ่ะต้าเออโอเคยิงไปเลยไหม
ยิงประตูนะอย่าไปยิงรถให้พังนะ
มาก็ยังออกมายังอ่ะ
หนูกำลังกำลังจะถึง
พี่รูทกับของเขาไม่ได้อ่ะ
ทำไมมันไม่มันไม่เกิด
มันบั๊กอะไรไม่รู้อ่ะ
As you